ลิงเกาะพาเที่ยว รอบนี้พาไปเที่ยวเบตง จังหวัดยะลา การเดินทางใช้รถไฟ เรือขบวนที่ไปถึงยะลาก่อนเที่ยง เพราะเราต้องเดินทางต่อไปเบตง ที่ฉันแลไว้ให้ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งจะไปถึงยะลาช่วงเก้าโมงสิบโมง จากยะลาไปเบตง เรือนั่งได้หลายแบบ ฉันลงไว้ให้แล้ว ทั้งรถตู้ รถแท็กซี่ จากตัวเมืองยะลาไปเบตงจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที นั่งกันไปยาวๆพอเถอะเนอะ เรือที่พักไว้ใจกลางเมือง เหมาะสำหรับเดินทางแล้วก็เดินเที่ยว มาเบตงนั้นเมนูแรกเลยที่เราต้องชิมมันคือข้าวมันไก่ ร้านเจริญข้าวมันไก่อยู่ห่างจากที่พักเราประมาณสองร้อยเมตร วันนี้เรือสั่งเป็นเป็นเนื้อไก่กับข้าวแยกกัน ชุดเนียนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รสชาติสมคำล่ำลือ เนื้อไก่นุ่ม หนังกรอบ สำหรับใครมาเที่ยวเบตงนั้นเมนูนี้ไม่ควรพลาด พอเราอิ่มแล้ว ทีนี้ก็ไปเดินย่อยกันเลย เริ่มจากหอนาฬิกา แลนด์มาร์คที่สำคัญอีกอย่างของเมืองเบตง เป็นศิลปะการเขียนภาพบนฝาผนังตึก เป็นอีกแหล่งดึงดูดของนักท่องเที่ยวที่จะมาเบตง ภาพส่วนมากนะ จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิต อาหารการกิน ประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมโดยรวมของเมืองเบตง จากภาพวาดบนฝาผนังผสมผสานวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยมุสลิม แล้วก็ชาวไทยพุทธได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปอะนะ เมืองนี้มีมุมสวยๆอยู่ทั่วเมือง ได้รูปเต็มเฟซบุ๊กเละเชื่อฉันตา อากาศในช่วงที่ฉันไปอะนะก็อยู่ที่ยี่สิบองศาต้นๆ ไม่น่าเชื่อนะว่าภาคใต้เราก็จะมีอากาศเย็นเหมือนภาคเหนือเหมือน เดินกันบ่ายๆนี่ บรรยากาศเมืองก็ดี คนในพื้นที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาเราถามข้อมูลเรื่องแหล่งท่องเที่ยว เขาก็ใจดี แนะนำให้เราเป็นอย่างดี ว่าเราต้องไปตรงไหนก่อน ต้องวนทางไหนที่จะไม่เสียเวลา ส่วนตัวนะ ประทับใจในเมืองนี้ เคยที่ลังเลว่าที่มาหรือไม่มา ฉันว่าน่าลองมาเที่ยวกันสักที ไม่ได้น่ากลัวเหมือนในข่าว ว่างๆก็ลองมาเที่ยวกันตา ภาคใต้เรานะ สวยไม่แพ้ที่ไหนเลยฉันบอกไว้ เบตงเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ฉันแนะนำว่าต้องไปเที่ยวสักที เดินอยู่ครึ่งวัน ยับตีเหนื่อยแล้วแหละ ทีนี้ก็กลับไปอาบน้ำเอนหลังสักพัก ค่อยว่ากันต่อ ถ่ายบรรยากาศจากห้องพักเมืองในสายหมอก สวยหรือบ่เตอเนอ พอกลางคืนก็เดินออกมาเที่ยวกัน อุโมงค์มงคลฤทธิ์ เป็นอุโมงค์ที่ลอดใต้ภูเขาอยู่กลางเมืองของเบตง กลางคืนนั้นจะเปิดไฟไว้สวย แต่ก็ต้องระวังรถติด ที่ถ่ายรูปถ่ายไรอันต้องแลซ้ายแลขวา สำหรับเมืองเบตงกลางคืนร้านอาหารก็ยังเปิดให้บริการหลายแห่ง เลือกตามชอบใจเลย เมนูที่ดังๆของเขาอัน กบภูเขาทอดกระเทียม ขากบเทนเทน เท้าขาเกยได้บ่เตอเนอ อีกอย่างที่ต้องกิน ผักน้ำผัดน้ำมันหอย ไม่ใช่วอเตอร์เกรฟมัน เป็นผักน้ำของเบตง มื้อนี้ก็เอมถือกันไปแล้ว วันนี้ต้องแคบนอนสักคิด ต่อเช้าหัวเช้ามืด เราจงออจาเมือง เช่ารถเครื่องไว้แล้วแหละ ไปสกายวอล์กที่ทะเลหมอกอายะเวง จากตัวเมืองนั้นใช้เวลาประมาณสี่สิบเจ็ดนาที ถ้าเราติไปให้ทันหมอกตอนเช้าอัน ต้องลุกขึ้นตั้งแต่ตีสี่ ขับรถออกจากเมือง แต่หาน่ากลัวเลยไหม ทางเขาแจ้งเวง แล้วก็มีด่านอยู่เป็นระยะระยะ พอไปถึงตัวสกายวอล์กก็ต้องเข้าแถวก่อนเพื่อขึ้นไปชม คุณมาด่านบ่เตอเนอ ว่างที่ได้ขึ้นไป ว่างเก้งเกือบไม่ทันหมอก จุดที่สวยว่าสะพานแก้ว ให้เดินขึ้นหอคอยไปสองชั้น ถ่ายรูปออกมาสวยจาน ทีนี้ก็ขับรถต่อไป สถานที่ต่อไปของเราเป็นอุโมงค์ปิยมิตร อยู่ห่างจากทะเลหมอกอโยเวงไปประมาณห้าสิบนาที ขบวนการโจรคอมมิวนิสต์มาลายาเป็นคนสร้างอุโมงค์นี้ ปัจจุบันยังมีความแข็งแรง ข้าวของเครื่องใช้ยังจัดเรียงไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชมกัน แค่แค่กับทางออกอุโมงค์ก็จะมีต้นไทรขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณเดียวกันกับอุโมงค์ ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมก็คนละสี่สิบบาท ทีนี้เราก็ไปกันต่อเลย ขับรถอีกไม่ไกล เราก็จะไปถึงสวนหมื่นบุปผา อากาศของเมืองเบตงมีความเย็นทำให้ปลูกต้นไม้เมืองหนาวได้ ที่นี่ก็จะเป็นสวนเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม มีหลายแบบเลยบ่เตอเนอ ต้นไม้สวยๆเพ สวนหมื่นบุปผา ไม่ใช่ยังแต่ดอกไม้ ยังมีที่พักให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักกัน แต่ต้องจองล่วงหน้า สำหรับคนที่ต้องการเปิดประตูมาถึงจวนสวนสวยๆ ถ้ามาพักที่นี่ ฉันว่าคุ้ม ทีนี้เราก็ไปกันต่อเลย พอสวนหมื่นบุปผาเสร็จ ก็จะมาแวะที่บ่อน้ำพุร้อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับเข้าเมืองเลย สิ่งที่น่าสนใจในเมืองก็ยังมี บนยอดเขาใจกลางเมืองเบตงจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเบตง แล้วก็มีสวนสาธารณะไว้ให้ได้ถ่ายรูปได้พักผ่อน วันเย็นๆก็ยังมีคนวิ่งกันปกติออกกำลังกาย เบตง เป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ขับรถออกจากเมืองประมาณเจ็ดโลกว่าๆ ก็จะถึงด่านชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย มาถึงเบตงแล้ว ฉันว่าอย่าพลาดที่จะได้ไปใต้สุดของประเทศไทย ทริปเบตงก็จบเพียงเท่านี้ ที่พาไปเที่ยวไหนแล้ว คอยมาตามกันต่อนะคะ